สวัสดีค่ะซูซูกิบางบัวทองค่ะ วันนี้พบกันที่โรบินสันศรีสมานค่ะ บูธซูซูกิบางบัวทอง มีรถมาโชว์ สอง รุ่นค่ะซูซูกิสวิฟค่ะ รถสีแดงค่ะ และเออร์ติก้าสมาร์ทไฮบริดค่ะ สีแดงเช่นเดียวกันค่ะ จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนนะคะ พบกันที่บูธได้เลยค่ะตั๊กแตนเบอร์เดิม โทรเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หก ซูซูกิบางบัวทอง แต่งให้ครบ จบที่เดียว ยินดีบริการค่ะ